ครับจะเปรียบเทียบให้เบิ่งนี่ นี่ทางนี้คือปั่นแล้ว ฝ่ายทางนี้คือยังบ่ทันได้ปั่น เขาแต่เกี่ยวแล้วเมื่อวานนี้ครับนี่ อืม เมื่อคืนเพิ่นก็ ปั่นเลย นะครับ อาศัย ลูกขยันเพิ่นว่า เกี่ยวแล้วเมื่อวาน ครับ เมื่อคืนก็ปั่น นี่ตื่นเช้ามาสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติแต่ก่อนเลี้ยงงัวนี่ก็ ปล่อยแห้งเนาะ เออ มาอัดเอานี่ครับ บัดนี้งัวมันราคาบ่ค่อยดีเพิ่นก็เลย บ่เลี้ยง นะครับ ปล่อยไว้จักหน่อยหน้าแล้งนี่ก็ ไฟไหม้ ครับ เพิ่นก็เลยใช้วิธีนี้ ใส่ข้าว เอ่อ กขสิบห้านะครับ มีน้ำอยู่ข้าวยืนยืนอยู่นี่ก็พอดีเกี่ยว อ่า เกี่ยวแล้วก็ใช้วิธี ปั่นกลบเอานะครับ มีน้ำ ไผอยากไถก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยไถแล้ว มันก็ดีอยู่นะครับ อ่า แต่ว่ามันก็ สิ้นเปลืองอีกเนาะ นะฮะ ถ้าเป็นรถเจ้าของก็เปลืองน้ำมันสองรอบ นะครับ ถ้าจ้างเขามาเฮ็ดนี่ก็ โอ้ บานตะไทล่ะ อ่ะ ใช้วิธีหาช่องทางที่มันประหยัดที่สุดนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่คือ แนวคิดเกษตรแบบใหม่ ครับ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้สุดยอดอยู่นะครับ นาไร่ใหญ่ใหญ่นี่ก็เนื้อที่ไร่นี่ก็สิประมาณยี่สิบกว่าไร่พู้นล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นไร่เดียว นะครับ ก็อาศัยลูกขยันนี่แหละ นาสูงนาต่ำแต่ก่อนนี่ก็ มีน้ำครับ ปั่นปั่นแล้วก็ค่อยลูบค่อย ไล่ไปเรื่อย ดีแหน่ นาเพิ่นมันบ่หล่ม อ่า มันมีหินรองพื้นแหน่ นะครับ น้ำน้อยน้ำหลายปานใดก็รถลุยได้ บ่ต้องใช้พายเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม ตรงใดบ่เหมาะสมก็บ่ว่ากัน นะฮะ เบิ่ง เบิ่งสภาพแล้วก็คือสิได้ผล นี่ดินเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีนะครับนี่ ผมสอบถามเพิ่นว่าเฮ็ดมาแล้วแบบนี้บ่ต่ำกว่าห้าปี นะครับ นาสี่สิบกว่าไร่นี่ก็ ใช้ปุ๋ยแหน่ประมาณสิบกระสอบแค่นั้นเอง แต่กี้แต่ก่อนฟาดไปสี่ ไร่ละกระสอบ นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ลดลงมา ลดต้นทุนลงมาครึ่งต่อครึ่ง นะครับ อาศัยลูกขยัน เอาชื่นชมครับ ชื่นชม ไผอยากเอาไป อ่า เฮ็ดเป็น แนวคิด อ่า ไปปรับเปลี่ยนวิถี การเฮ็ดเกษตรแบบใหม่ นะครับ มีหยังก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ เป็นทางรอดของเกษตรบ้านเราต่อไป ครับ